โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันเสาร์คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมลาลิกาสเปนคู่ดึกนะครับเวลาตี 2ตรงเรอัลมาดริดรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับบียาร์เรอัลอันดับ 3 ครับมาดริดเนี่ย 18 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 3 ไม่แพ้ใครเกมล่าสุดในลีก บุกเสมอแอตมาดริดมา 1-1 นะครับ แต่ว่าในแชมเปี้ยนส์ลีกนี่ถือว่าเสียฟอร์มนะครับ บุกไปแพ้ลิวที่ฝรั่งเศสมา 0-1 คาร์โล อันเชล็ตติ ยังหมดสิทธิ์ใช้งานทีโบกุ๊กตัวอาราบ้าบราฮิมดีอาสนะครับ ดังนั้นประตูจะยังต้องเป็นอังเดลูนินไปก่อนเหมือนเดิมนะครับ เกมรับก็คาบาคามิเตารูดิเกอร์เมนดี้ตรงกลางเนี่ยแม่ต้องเดาใจนะครับ น่าจะเป็นกามามิงก้ากับเฟเดริโกบาเบเด้นะครับ แนวรุกก็จูดเบลลิงแฮมโรดิโกวินิซุสจูเนียร์เอ็มบัปเป้มีชื่อกลับมาเล่นสำรองในเกมกับลิวแล้วนะครับ เกมนี้ก็น่าจะฟิตออกสตาร์ตตัวจริงได้ครับ ในขณะที่ บียาร์เรอัลมี 17 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุด เปิดบ้านชนะลาสปามัสมา 3-1 นะครับ มาเซโนทำทีมน่าสนใจนะครับ ตัวเจ็บก็ฮวนฟอยเคราดโมเรโนโยเซ่เปเรสนะครับ แกนหลักชุนเอดิกไบยี่กับคอสตาคุมเกมรับ ตรงกลางมีเดนิสซัวเรส ปาเป้เกดานี่ปาเรโค อิเลียส อัคโคมัชนะครับกองหน้าก็มีนิโคลัสเปเป้กับทิโอเบแบรี่นะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันมาดริดเปิดบ้านถล่ม 4-1 บ้านบียาร์เรอัลจบ 4-4 คู่นี้ก่อนเกม เขามองเรอัลมาดริดเป็นต่อพอสมควรนะครับบียาร์เรอัลอาจจะเหนียวแน่นในฤดูกาลนี้ครับแต่ว่าจุดสำคัญคือโยเซ่เปเรสดันไปเจ็บตรงนี้แม่ข้างหน้าถือว่าหายไปเยอะนะครับเปเป้น่าจะเล่นงานแนวรับมาดริดยากส่วนมาดริดได้เอ็มบัปเป้กลับมาน่าจะทำให้เฉียบคมยิ่งขึ้นนะครับดูแล้วต้องพยายามทำแต้มเร่งไล่จี้บาร์เซโลนาด้วยครับเกมแบบนี้วัดใจเรอัลมาดริดนะครับพี่เจตมองว่าแม้ว่าบียาร์เรอัลจะเหนียวแต่ว่าเกมนี้มาดริดน่าจะเน้นรับประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับมาดริดน่าจะเปิดบ้านชนะขาดถึง 2 ประตูได้ครับให้เชียร์เรอัลมาดริดเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย